บิ๊กเซอร์ไพรส์ 21 ตุลาคม 2563 ม็อบเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาล ขีดเส้นตาย 3 วัน ให้ตู่ลาออก พร้อมปล่อยเพื่อนเราที่ถูกจับกุมทั้งหมด นั่นคือขั้นตอนแรกของข้อเรียกร้อง ม็อบราษฎรบุกประชิดทำเนียบรัฐบาล ฝ่าลวดหนาม แนวตำรวจ ถึงรั้วทำเนียบรัฐบาล ยันให้เวลารัฐบาล 3 วัน ให้นายกลาออกอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้ประชาชนนับล้านคนได้ออกมาบนท้องถนนแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่มีผู้คนหลากหลายวัย ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กนักเรียนจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัย รวมถึงคนทำงาน และ เหล่าลุงลุงป้าป้าหลากหลายอุดมการณ์ แต่มีเป้าหมายเดียวกันคือระบอบประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ วงเล็บอย่างแท้จริง วันนี้ม็อบราษฎรมาถึงทำเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว เพื่อมายื่นหนังสือให้ประยุทธ์ลาออก ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องข้อที่1จาก3ข้อ ซึ่งคือ 1. ประยุทธ์ต้องออกไป 2. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ยึดโยงกับประชาชน 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง ซึ่งหากรัฐบาลไม่มีคำตอบใน 3 วัน ม็อบราษฎรจะกลับมาใหม่พร้อมข้อเรียกร้องที่สูงกว่าเดิม วันนี้ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วพบกันใหม่ แฮชแท็กประยุทธ์ออกไป แฮชแท็ก21 ตุลาไปทำเนียบรัฐบาล แฮชแท็กม็อบ21 ตุลา เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อม็อบคณะราษฎรได้เคลื่อนตัวจากจุดนัดหมายที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลผ่านถนนพญาไทแยกเข้าสู่ หน้าสนามม้านางเลิ้งมุ่งสู่ทำเนียบรัฐบาล วันนี้ทั้งไทยรัฐและ สื่อหลักๆต่างลงข่าวนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาล วันนี้มีภาพมีเสียงอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะครับว่า การเคลื่อนไหววันนี้มีความสวยสดงดงาม มีความพร้อมเพรียงอย่างไร เป็นประวัติศาสตร์ที่เห็นแล้วต้องขนลุกกันทีเดียว ไปชมภาพกันครับไม่กี่นาที
รดน้ำเหรอ
ไม่ใช่ขนคน
เสื้อเหลืองอ่ะโต
หัวขาวเลย
ซ้าย
เนี่ยแม่ง เอาเสื้อเหลืองไป
เสื้อเหลืองไอ้เหี้ย ทหารระวังกันด้วยนะครับ
รดน้ำเหรอ
ไม่ใช่ขนคน
เสื้อเหลืองอ่ะโต
หัวขาวเลย
ซ้าย
เนี่ยแม่ง เอาเสื้อเหลืองไป
เสื้อเหลืองไอ้เหี้ย ทหารระวังกันด้วยนะครับ
หัวเทียนทั้งนั้นเลยที่ไปน่ะ
นั่นคือภาพเรื่องราวที่เราได้เห็น วันนี้ม็อบได้ประชิดรั้วทำเนียบรัฐบาล เพื่อยื่นจดหมายลาออกให้กับบิ๊กตู่ โดยในเนื้อหาของจดหมาย มีรายละเอียดว่า สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลวันที่ 23 ตุลาคม 2563 เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรียนประชาชน ตามที่ข้าพเจ้าประยุทธ์จันทร์โอชาได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงบังคับขู่เข็นร่างรัฐธรรมนูญโจรต่อรองผลประโยชน์และตำแหน่งหน้าที่ และใช้สถาบันกษัตริย์เป็นข้ออ้างเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น เพื่อเป็นการรักษาซึ่งเกียรติยศของตระกูล เกียรติยศของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เกียรติยศของประเทศชาติ และแสดงซึ่งความเคารพต่อประชาชนผู้ถือครองอำนาจอธิปไตย ข้าพเจ้านายประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขอแสดงความเคารพต่อประชาชนประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ช่างเป็นหนังสือลาออกที่ สละสลวยสั้นกระชัดรัดได้ใจความ วันไหนมีหนังสือลาออกฉบับนี้ลงนามโดยตัวประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแท้จริงแล้ว คงเป็นวันที่ประชาชนมีความสุขอย่างแท้จริง และระหว่างที่ ม็อบมีการเคลื่อนตัวออกจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.เวลาระหว่าง 17:30 น.ก่อนที่ม็อบจะถึงทำเนียบรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกแถลงการณ์โดยบอกว่าถอยคนละก้าวและขอให้ม็อบถอยคนละก้าวเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่วายใส่ร้ายม็อบใส่ร้ายประชาชน เดี๋ยวเราไปฟังโดยสรุปนะครับ ขอตัดมาเพียง1 นาทีว่าประยุทธ์โอชาพูดจาไว้อย่างไร ไปชมกันครับ
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง ที่ไม่มีใครอยากเห็นว่าเกิดขึ้นในประเทศไทย เราได้เห็นการกระทำที่น่าหดหู่ใจอย่างมากที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่ตำรวจ มีการทุบตีทำร้ายตำรวจด้วยคีมเหล็กขนาดใหญ่และมีพฤติกรรมรุนแรงไม่เหมาะสมอีกหลายอย่างต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นการตั้งใจทำร้ายคนไทยด้วยกันแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น แม้ว่าเราจะเห็นคนกลุ่มเล็กๆที่มีเจตนาร้าย และปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างรุนแรงแต่เวลาเดียวกันเราก็เห็นว่ายังมีคนอีกมากมายที่แม้ว่าจะกำลังทำผิดกฎหมายแต่ก็ปฏิบัติตนด้วยความสงบมีเจตนาที่ดีที่ต้องการขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม และมีความจริงใจ ที่อยากจะเห็นประเทศดีขึ้น เรามองเห็นคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เราจะไม่สามารถได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการด้วยการใช้คีมเหล็กขนาดใหญ่
นั่นคือเนื้อหาที่ประยุทธ์บอกว่าถอยคนละก้าว และหลังจากนั้นไม่นานได้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกสมัยประชุมวิสามัญแห่งรัฐสภา 2563 โดยเนื้อหาสาระสรุปว่า อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตาพระราชกฤษฎีกาเรียกสมัยประชุมวิสามัญแห่งรัฐสภาตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ.
2563 จะมีการประชุมวิสามัญของสภาเกิดขึ้น ในวันที่ 26 ตุลาคม 2563 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือความคืบหน้าหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นตอนที่เกิดขึ้น มีความเห็นจากโลกออนไลน์มีชาวเน็ตซึ่งเป็นคนที่ต่อสู้มาอย่างยาวนานได้เขียนว่า ผมเป็นผู้ร่วมชุมนุมในม็อบ5 ปี 53 ของคนเสื้อแดง ผมบอกได้เลยน้องๆทั้งหลายทำได้ดีกว่าพวกพี่ๆลุงๆน้าๆอาๆเยอะมาก ภาพที่น้องๆได้เขียนได้ทำได้สร้างนั้น ได้ทำให้คนหลายคนตื่นตัวและหันมาสนใจ ซึ่งพี่ขอชมเลย เช่นวันที่น้องๆแกงเทโพ หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยหรือขัดใจบ้างมันก็ธรรมดาก็วัยรุ่นเลือดร้อน ส่วนวันนี้ก็โหดดันจนสุดไม่ใช่มาเล่นๆและไม่มีเหตุรุนแรง ให้เขาอ้างได้อย่างปี 53 ซึ่งอาจจะขัดใจใครบางคนอีกเพราะน่ากลัวไปอาจจะอันตรายได้ ม็อบมันก็อันตรายตั้งแต่พาพวกเราไปร่วมม็อบแล้วล่ะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมีความพร้อมทุกด้านแถมเวลาเลิกม็อบยังมีมารยาทสะอาดเก็บขยะเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ พี่บอกเลยประทับใจ ขอให้น้องๆเข้าใจและร่วมเดินกันต่อสู้ต่อไปบนเส้นทางนี้ พี่ว่าน้องๆมาถูกทางแล้วแหละ Respect ว่ะฮ่าฮ่าฮ่า นั่นคือความในใจของคนที่ผ่านเส้นทางนี้มาแล้วบอกเลยว่าวันนี้ ม็อบราษฎรของเหล่าน้องๆหนูๆ เจเนเรชันนี้ไม่ธรรมดา เป็นม็อบที่สวยสดงดงาม อาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นไม่ทันไทยวัยจ้าบ แต่ต้องบอกว่า ม็อบราษฎรของม็อบของประชาชนที่มีแต่มือเปล่านั้นต้องยึดกลุ่มหลักการยึดกลุ่มความถูกต้อง ต้องเป็นไปโดยสันติอดทนต่อสิ่งยั่วยุหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการสูญเสีย แน่นอนผู้นำม็อบ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความปลอดภัยของมวลชน ผู้นำม็อบจะต้องนำม็อบไปถึงจุดหมายปลายทางโดยไม่มีการสูญเสียใดๆนั่นคือความสำเร็จ ความสำเร็จสูงสุดคือการที่ มวลชนปลอดภัยและเป้าหมายบรรลุผล วันนี้ ม็อบราษฎรแน่นอนว่าวันนี้ไม่ได้ตั้งเป้าว่า 21 ตุลาคมทุกอย่างต้องบรรลุวัตถุประสงค์ ม็อบราษฎรโดยผู้นำวันนี้คงตั้งเป้าเพียงแต่ว่าจะเคลื่อนไปถึงทำเนียบรัฐบาลเพื่อแสดงสัญลักษณ์ที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ในหลายประเด็นเช่นมีคนมาร่วมมากขึ้น ทำอย่างมืออาชีพวันนี้ได้ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนแล้วว่า ประเทศนี้สามารถฝากความหวังไว้กับคนรุ่นต่อไป ในฐานะคนที่ผ่านทางนี้มาบ้างพอสมควร ขอบอกเลยว่า วันนี้คนรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอารุ่นลุง สามารถส่งไม้ต่อประชาธิปไตยให้พวกหนูๆน้องๆได้อย่างเต็มภาคภูมิ และมั่นใจว่าก่อนพวกเรา จะหลับตาลงไป ในอนาคต เราคงได้เห็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ บิ๊กเซอร์ไพรส์ม็อบราษฎรเคลื่อนไปทำเนียบรัฐบาล ให้เวลาขีดเส้นตายรัฐบาล 3 วัน ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก ปล่อยเพื่อนเราที่ติดคุกอยู่อย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้ ม็อบของคณะราษฎรบอกให้เพื่อนๆทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ